สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับอยู่พามาหากินปลาตัวน้อยๆนะครับปลาตัวน้อยๆหากินง่ายๆนะครับปลาซิวเด้อทุกคน สอนปลาซิวกันคลิปนี้มาเบิ่งกันนะครับสอนปลาซิวในสายมันสิหมานบ่นี่มาลุ้นกันเด้อ นะครับตะเกากับบ่พลาดนะครับคอยลุ้นกันต่อไปครับ
โอ้ยน้ำท่วมหำแล้ว
ดูน้ำลงไป
ว้าวว้าว อย่าไปเด้อป้า
ถึงไปได้ไหม
เดี๋ยวจะพายัง ตื่นวันนี้ก่อน
บ่ไม่บ่ไม่ทัดเว้ย
บ่มีเลย ไปได้ไปแล้ว ยอดขี่แล้วคืองงอยู่โอ้ย ก็จะมีไหมก็จะพักก็ดีเนาะ
เชือกดึงดึงดึง
ใจใจหาไม่มาด้วยใจ
พูดได้ไปพูดได้ไป
อันนี้ขั้นแบบนี้นะ
บ่ ลงแล้ว
โอ้ยน้ำเลิกไปนี่ท่วมหัวปุ่นเนาะ ทั้งหัวก้อยทั้งหัวปะเตียนทั้งหัวปะมือเนาะ
มันบ่คือกับไปลากซาบ่ดี
โอ้ยจัก
ช่วยกูลง
โอ้ยของมันช่วงกันวะ
เอาเอานี่ไม่เอา
มามา เปียมันถึงหัวว่านั่นนะพี่
โอ้ยมึงดึกไว้หยังเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวปลาเดี๋ยว
เออปลาซิว
เออปลาซิวละตอนนี้นี่ละปลาซิวก็ได้ เอ้ยไปมาดิ ทำได้แล้วล่ะนี่
เออ
ทำได้แล้วเฮามาเนี่ย
ไงทั้งทางไปแล้วยังทั้งทางปุ่นพี่ทั้งนี้
โอ้ยเดี๋ยวพูดเจ้าแล้วมันดิ่งแรงเนาะน้ำท่วมหัวแล้ว
ป้าเราจะบาดใช่ไหมลุง
เออใจนั่นแหละ ปล่อยลง เป็นคือปลานี่วะ
โอ้ยงอยแล้วสองสามไปทั้งนั้น
ไอ้ยัด จับแขนปลาเทียบเนี่ย
ไม่
เรื่องไหน แม่บุญถุงยาง
ไป
ยัน
ตายตายตาย
โอ้ไปหมดตีนนี่
เนี่ยตัวมูอีกแล้วไอ้ห่านี่ มูอีกแล้ว ตัวมูนี่
ตัวนี่ไข่เลยเห็นมั้ย
ไล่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 
บางทีในถุงในเรามีแต่ป่าเนี่ยน่ะเราใส่ ถุงในเนี่ยน่ะ มามา มา ใช่ยัง ถ้าตอบอ่ะนี่ตอบอ่ะป้า
หมอที่ตอนละ ถ้าดึกว่าไหวหลังมึงแห้ง
ปลาท่านนี่นะใจก็ทางไง
เออ ไม่ยัดบานดึกไปยัด
ดึกอยู่
เล่นเล่นเนี่ยอยู่นี่
เล่นบ้า ดึกว่าไร ดึกก็ผู้ใหญ่เนาะ
ดึงเก่งๆ
เก่งแน่นอนคุณนะเออเก่งอยู่
ไอ้ทหารมาแล้วเล่นบ้าว่ะ มารักษาเดี๋ยวได้แล้วดึงตีนนั่นไงจ้าดึงตีน
ไม่ได้เล่นแล้ว
เอาเอามาดึงตีนเข้าไปดึงตีนเข้าไปไอ้ยัดดึงตีนนั่นเก่งน่ะ โอ้ย
ดึงไปดึงไป
หนีแม่คนแม่
เนี่ยป่า
เขามาหาแตกยังคนน่ะ จานเขา มวยหน้าไปเทียบ
โอ้ย
โอ้ยซ้ำได้แล้วไปยังมา
ปลาแง่งปลาแง่งน้อยก็หลาย
ปากไหนมีแต่ปากกันแย่งเนาะ โอ้ยไม่ได้สอนปลาเที่ยวปลาแย่งปาก
ล่าง
ไม่ได้สอนปลาซิวเราไม่ได้สอนปลากระแง่ง
ล่างมันปลาล่างมัน
เออถึง
ปลาด้วยปลาด้วย
แดงแดงก็บาด
ด้วย
ไล่มาไล่มาไล่มาทอด
ทอดไปทอดครับ
ตายตายแล้วมันสำคัญตัวน้อยๆผมดีนะเล่น
นี่แต่ปลาแย่งมันเป็น
เวลามัน
ปล่อยไปแย่งเนี่ย
มันเป็นลูกปลาปลาบึกดอก
น่ะปลาคุ้ยไปยัดล่ะพุ่นน่ะเจ็บไปเรื่อยอยู่พุ่น
ตายแล้วแม่
ตายแล้ว
ตายจะบ่ดอบานนี่
ไปยังปลาคุ้ยไปยัดน่ะ
เดี๋ยวบ่ได้
ตายลงนะ
เมียได้แล้ว
เบิ่งดูเฒ่าดิ
ชีวิตชีวิต
ปลาแย่งนะ
ปลาแย่ง
แย่งยังมาหลายครับ
ตัวนี้
อย่างนี้เรื่องมาปลาแง่งเนาะ
นะปลาแย่งไงไหม
บ่ค่อยๆเด้อค่อยๆเด้อ
ล่าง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 ตัวมองดีจ้อย
ปลาซิวก็มีอยู่
เที่ยวก็มี
ทอดเว้ย
โอ้
ล่างล่าง
เศร้าเศร้าเว้ยเศร้าเศร้าแม่เนี่ย
เศร้าไปจ้อยเศร้า
ยี่สิบยี่สิบนะ
จ้อยจ้อย
เอากันมามาหน่อยเศร้า
จ้อยเนี่ยไปน้ำแน่ตัวนี้
นี่จะปล่อยแย่ง
เอา
กันมา
บ่ปลาซิวก็งามอยู่
เวลามันจะขึ้นมาเนี่ย
เอาลงมา
ตรงนี้ไหม จับมันไปแน่มันควงครับ สองตัวนี่มาตัวหนึ่งหัวเจ็บยืน
บ่ต้องคั่วเลยไปกระทะไงหั่นน่ะ
ที่ลงเลย
บึ้มเดียว
ราคาใหญ่มีบ่เดี๋ยว
เอามันมีแม่ไข่
คือบ่ทางอย่างรถปะ ปะ
อีกบาทนึงอีกบาทนึงเอาแกพี่ไปวันนี้
เอาอีกเยอะบ่เดี๋ยวนี้
เอา
เขาเอาอีกก็ปลาบึกปล่อยเด้อ
บ่ปล่อยหัวมัน
หลายคักหลายเนี่ยครับหลาย
มันจะออกได้พี่เขาบอกเขาได้ปาก
กูถือ
เออเออนั่นล่ะ
โอ้ทอดปลา
พี่พี่ตัวนึงจ้อยอยู่อยู่ด่างพี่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 ตัวนึงตัวละ
มันสอนดูซื้อตัวนี้แต่มันหลายกว่านี้
แม่
แม่
แข็งไงก็มีบาด
มาเทียบก็ไปจ้อย
แข็งไปบ่แข็ง
บ่
บ่
ปลาดุกก็มี
ปล่อยจักอย่าง
ไปไปไป
เอาอีกบาทนึงอีกบาทนึง
เออ
บ่บ่ปล่อยจักนึง
เอาตัวนี้ไปซ้อนพุ่นมา
เออเอาตัวนี้ไปสอนพุ่น ปลาดุกก็ได้เนาะ
คือว่าเอาไปแย่งซ้ำนี่ท่านเอาพาพื้นนั่นล่องนี่เต็มเลย
รอดรอดรอดตัวนั้นรอด
แห้งแล้วลงมาหลายเทื่อแล้ว มันหัวไก่ไง
มันหัวกันใหญ่
พอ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 เอาพอ
รู้แล้วบ่ได้
คนนี้คนนี้มันสิเป็นตรงนี้
บาทนึงไปแก่พุ่นไปแก่พุ่น
มันสิเป็นบางเดียวได้บานนี่จักแล้วมันสิเป็นบานนี่
หัวไก่ไง
เอาไปแย่ง ปลานี่อยากจับน้ำมูอยู่นี่ โอ้นี่นี่หัวหน้าหัวหน้าว่าเที่ยวนี่คือบ่เรียกโอ้นี่ไงนี่ไง
ปล่อยนะ
เมียนี่แม่เที่ยงนี่ เมียไปเที่ยงนี่หัวหน้าว่าจะไปเที่ยงนี่นี่มันหลายเที่ยง ว่าหลาย
มา มาเร็ว
ทอด กระทะอันมันเทลงไปรถนี่บ่มีนู่นมีขี่ก็แล้วกัน
เฮ้ยเอาไปพุ่น
ไปได้อีก
พุ่นแกพุ่นแล้วบัดเป็นฟังพุ่นเนาะ
ว่าว่าว่าผู้ได้ฉลาดก็ก็มันก็ประกันเสียดำเลยนะ
พอดีเลย
จะว่าสลัดแล้วจะกินของแห้งได้
มีอยู่ว่าจะมีกำลังเฮ็ด
จันจอทำไม จอด้วยนะ ไปเร็วมาเร็ว เร็วเร็ว
แขนคนขาดแล้วข้าง
เร็วเร็ว ใจใจอยู่ก่อน ใจหยุดเดินใจป่าป่าที่วิ่งอะไรได้ไหม
พอแล้วมึงก็ไปเร็วเลย
เร็ว พอแล้ว
ออกออกโอ้ย
จอดฟังได้ไหม เร็วเร็วเร็ว ข้างหลังคุณนะไอ้ยี่พุ่นมันเลียนออกทางหลังเจ้าหรอก
คุณเนี่ยมันยกขึ้น
ใจมาใจ
เจ้าทั่วไป
ชุดแล้วมึงเจ้ายังไง
โอ้ย
ไม่ไม่ เอามุ้งมาไหนไหมไปโอ้ไปเอาแม่บ่ได้ทำนี่
เบิ่งในเครื่องเบิ่งในเครื่องมัน มันขามได้ตะกิ้ว ก่อน
เอาถึงเบ็ดเอายกยกยกไป
ไป
ไปไป
มึงมึงมึง
ยกเฮ้ยเป็นไหนนอนไหนพ่อนอบาดนี่นอ
ไปแม่นก็เอา ก็ได้ไงพุ่นอ่ะปลาตอนเต็มอยู่
ถ้าบ่สุดท้ายก็บาทแรกครับ ได้ปลาซิวบาท
โอ้ยพุ่นอ่ะ
ปลาซิวได้ปะ
ได้พุ่นอ่ะ
ได้ปลาเที่ยวได้
บ่บ่
เปลี่ยนเปลี่ยน
เมื่อยแล้วเมื่อยแล้วเปลี่ยนคนเปลี่ยนคนเสิร์ฟ
เปลี่ยนชุดใส่ท่านยกตาม
กันลงไปกันลงไปนะ
ซิวหน่อยบ่นี่
ปลากินเหมือน
ปลาแย่กินหมดบ่
บ่มีหญ้าเนาะ
เชียงแหน่เบิ่งป่าเบิ่งมันขาวมันนั่น
ถึงหญ้าก็บ่มีไว้เนาะ
มันออกมันได้
โอ้ย
ก็จอยมาหลากก็ด้วนเนาะ
โอ้ดูดูหน้าใช่
เราก็ถึงแน่
ถึงมาถึงอยู่ดูดูไม่ได้
โอ้ยอย่างล่างไว้เนาะ โอ้ยมีแต่ปลาเชี่ยวมาเนี่ย ไปย่างมาหาหามันนี่
แต่เสียเดียว
ไปย่างมันละมนกลมแล้วเดี๋ยว
มันมนอยู่ว่ายิ่ง
บ่เศร้าในใบยานะ
หอบขึ้นไปซ้ายทั้งโคกคุณหอบขึ้นไปเลย
มาไม่ทัน คือไม่ขึ้นมาอีกนะวะ นักไม่คือตัวนี้ มาขึ้นมาพี่ไม่ทัน แล้ว
รอบนี้บ่คัก
นี่มันเตือน
ปลาบูตัวนึงอะไร
เฮ้ยเห็นบ่ ไปพอไหม โอ้หายากนะพี่จ้อยนี่
เจ้าแห้งก็บ่ได้
ปลาบูจริงปลาบูรุ่นนี้หายากเด้นี่
แห้งก็บ่ได้ เอาผู้ใหญ่ปอ
ใส่นุ่มบ้อมนี่นี่
มันบอกยัดมันก็บ่ยัน
ผู้ใหญ่ปอก็ยังคุบเอา
โอ้ยเราฉีกไว้ตั้งแต่พุ่นเนาะมันสิย่านอิหยัง
ว่ามันคุบว่าหันไหม ต้องให้เราสองเบรกนึงเสียเสียนเลย
มันให้หรอ
รอบนี้ไปซิ่วหลายกลัวอยู่
ไปซิ่วหลายไปยังบ่หลาย
เออเอาละไปก็เจ้าเรื่อง
มึงเรียกไว้นะนี่โอ้ยพุ่นเห็นบ่
ให้เขาเจ้าเรียกออกน้ำ
หัวละ
เจ้าเรื่องออกน้
จำได้แล้วยังมาสะสอนนี่สิเนาะ ครั้งใหม่ก็ครั้งเนาะ
ของแท้เลยมัน
ชิมลงในปลาน่ะ เออเห็นแพงไหม ตาปลา
ล่างล่างล่างไว้แล้ว ตั้งแล้วออกไป
นี่คือแกงตุ้มหมองเหมือนเนาะ
เอาเลย
ที่ป้า